สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไชน่าก็มาด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ พี่น้องสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ นั่นแหละค่ะเนาะ
Idag vill jag handla på ICA.
ก็ ไว้อะไรก็เสียใจด้วยนะคะ จักสิว่าจังไดล่ะภาษา อัน นั่นเนาะค่ะเนาะภาษา ราชาก็ ไว้อะไรค่ะ เนาะค่ะเนาะแต่ ใจก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ก็ออกไปซื้อ Vad har vi varit och handlat? China ก็มาด้วยนะคะ Vi varit och handlat toalettpapper
Ja.
กระดาษห้องน้ำ
Lite ägg från kyckling.
แล้วก็ซื้อไข่นะคะ ไข่นี้6แพ็คมี6ลูกนะคะ6ลูกก็ประมาณ20โครนแล้วก็ นม ตั้งแบบนี้เนาะค่อยจะเห็นเนาะ Och sen
Coca-Cola.
Coke, Coke Zero.
Coke Zero.
Vad har vi där då?
Vaniljsås.
Och sen har vi China.
Vaniljsås.
Till
<laughs> ไชน่าด้วยนะคะ
Här är China.
kanelbullen.
แล้วก็มาการีนเป็นเนยแข็งนะคะแม่ต่ายว่าจะทำขนมไว้ให้เด็กๆนะคะ ไว้ทานด้วยกัน แอปเปิ้ล
Ja.
แอปเปิ้ลลูกเล็ก1กิโลนะคะ Vad har vi här?
Jag vet inte om det är bulle.
Nej, inga bullar. Vi skulle baka ju. Paprika är det. Paprika.
Där!
อุ้ยดูสีนี่นะคะ
Vad söta!
เป็นสีพาปริ กา
Det var fint.
มีสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะคะ ในหนึ่งลูกนะคะ เข้ากับฤดูใบไม้ร่วง อันนี้3ลูก15โครนนะคะ3ลูก15โครน โอ้ย แล้วก็น้ำตาล ไปทำขนมด้วยนะคะ โอ้ยไหวไหมลูก เรียบร้อย
Gugu gaga.
โอ้ย แล้วก็แป้ง
Vetemjöl.
ที่2กิโลนะคะ เอารถเข็นไปค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะแม่ต่ายซื้อมานี่
Det är allt som vi köpte på ICA.
อ๋อ Det var väldigt mycket folk i centrum idag, eller hur? วันนี้คนเยอะมากเลย
Ja.
คนเยอะมาก ทั้ง family ทั้ง หลายผู้คนนะคะ ไชน่าก็อยู่นี่นะคะ ไชน่า
Jag ska pussa henne. Hello.
อืม อืม <laughs>
นี่คือไก่
อ๋อ แล้วก็ Men det var inte så fin väder. วันนี้ฝนตกฝนรินนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ ออกไปข้างนอกซื้อกับข้าวมาไว้ทำ ส่วนนี้ก็เป็นอาหาร basic นะคะ นี่ก็จะไว้ใน skafferi นี่ก็ไว้ตู้แช่ แล้วก็กระดาษห้องน้ำซื้อมาแค่นี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ากับพาลูกไปดูร้านนู่นร้านนี่ นะคะ พี่น้องค่ะ โอเค Ska vi säga hej då ท่านผู้ชมไหม มาแค่นี้ค่ะพี่น้อง และแม่ต่ายก็ ทำภารกิจกับครอบครัวต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ